การสดนะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้พูดถึงเรื่องของมุมมองของนักการเมือง ทีนี้เรามาดูมุมมองของนักวิชาการนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติกับท่านรองศาสตราจารย์ดรสุขุม นวลสกุล อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งวันนี้ท่านมาพูดคุยให้ความรู้มุมมองกับนักวิชาการจะเป็นอย่างไรบ้างสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก็ก่อนหนึ่งก็ขอบคุณอาจารย์นะฮะ <laughs> ปลุกอาจารย์มาเลยนะฮะอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้มุมมอง นักการเมืองนะฮะทีนี้มาเป็นมุมมองนักวิชาการสำหรับสถานการณ์
ครับ
19 กันยานี้
คือก่อนอื่นเนี่ยนะผมว่า อย่าวิตกกังวลกันมากนะ
ครับ
เพราะเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ธรรมดาในระบอบ
ประชาธิปไตย
ก็มันไม่ได้หมายความว่าวันที่19 20สำเร็จแล้วจะหยุดนะ
ครับ ฮะฮะ
มันก็ยังจะมีต่อไปอีก
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากังวลกันทุกครั้งอะนะ
ครับ
มันอะไรมันประสาท
ภาษากินเหมือนกันนะฮะ
ประสาทนะเพราะว่าเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ฟังจากท่าน
สุพร
ผู้ช่วยประจำสำนักนายกประจำท่านนายกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็พออุ่นใจขึ้น
ครับ
ว่าแนว การมองของท่านนายกเนี่ยก็ยังมองในรูป
ปณิประนอม
ว่าเป็นนิสิตนักศึกษาเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยนะ
ครับ ฮะฮะ
ฮะแต่ว่าเมื่อกี้ที่ฟังเนี่ย
ครับ
ก็เนี่ยมันมีมุมมองเรื่อง การอยู่เบื้องหลัง
อืม
เนี่ยซึ่งการอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะมันเป็นเรื่องปกตินะในรุ่งเวลาที่มีการชุมนุมมีการสนับสนุนเนี่
ครับ ทุกๆครั้งมันก็จะเป็นอย่างนี้
ยเหมือนอย่างดาราบางคนประกาศอุดหนุนเรื่องอาหารอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ครับครับ
สมัยผมเป็นอธิการเนี่ยบางที
ฮะ
นักศึกษาอาจารย์ คนนี้จะบริจาครถกี่คัน
ครับ
หมายความว่าเขาเช่าไอ้รถขนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยไป
ฮะ ครับ เดินเส้นทาง
นะ ตามเส้นทางเนี่ยคันเท่าไหร่ละช่วยครึ่งคันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
นะเพราะนั้นไอ้การขนคนมุงคนมาเนี่ย
เป็นเรื่องปกติ
ก็อยากจะให้เห็นว่าคนมากวันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่ขนคนมาแล้วนี่
ให้ ครับ ครับ
มันจะต้องมาตะลุมบอล
ครับเป้าประสงค์สำหรับ
ใช่ไหม
19 และ 20 เนี่ยเท่าที่อาจารย์มองนะฮะ19 20 เนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะมีผลทางด้านจิตวิทยาในเรื่องของการเรียกร้องนะนำพาไปสู่การเจรจาหรือนำพาไปสู่การขยับอย่างไรบ้างอาจารย์
อันนี้คือถ้าผมมองเนี่ยนะ
ครับ
ความจริงกลุ่มที่จัดขึ้นเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกัน
อืม
คือถ้าคนน้อยกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
ครับก็เสียเหมือนกันนะ
แสดงมันถดถอย
อ๋อฮะฮะ
ใช่ไหมแต่ถ้ายิ่งจุดยิ่งติดยิ่งจุดยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
กำลังใจมันก็มา
ครับ
อย่างวันนี้เนี่ยเขากล้าวางมาก่อนว่าเขาเชื่อมามากกว่าครั้งที่แล้ว
มามากกว่าครั้งที่แล้ว
ก็คือว่าจะขยับจากธรรมศาสตร์ไปสู่สนามหลวงเนี่ย
ครับ อืมครับ
นะคือถ้าคนมาแค่ น้อยกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
ก็
ขยับไปก็กลายเป็น หมาหลงอยู่ในสนามหลวงอ่ะ
<laughs> อย่างนั้นเลยนะอาจารย์
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจุดหมายเขาสุดวันที่21อะไรคือถึงท่านนายก
นะฮะ ครับ อืมครับ
อันนี้ถ้าให้ผม มองจาก
ครับ
เมีย คือผมว่าการเคลื่อนไหวของนักศึกษาเนี่ย นะฮะก็คือ3เรื่องใหญ่
ครับ อืม
นะแล้วอาจจะมี 2เรื่องแถมแล้วก็ 1จุดฝันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับข้อเรียกร้อง ครับ ครับ
นะ
แก้รัฐธรรมนูญ
ตรงนี้เนี่ย การเคลื่อนไหวที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันทำให้การเมืองมันขยับเหมือนกัน
อืมครับ
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้พูดมีการต้องอะไรมีการศึกษาต้องมีการตั้งแล้วก็เนี่ยก็จะ23
ครับ
24ก็จะพิจารณากันว่า
อืม
จะรับหลักการในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไหม
ครับ
อะไรตรงนี้นะ
ครับแสดงว่าอาจารย์มองว่าไอ้การจุดยืนของทางภาครัฐเนี่ยในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่ชัดใช่ไหมอาจารย์
แต่ คือยังไม่ชัด ความต้องการของกลุ่ม
ครับ
ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่ขยายตัวขึ้นมามันมีความคืบหน้า แต่มันยังไม่ถึงจุดที่เขาต้องการ
อืม ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยผมคิดเอาเองนะ
อ่าฮะ
เขาอยากเห็นท่านนายกออกมาพูดสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญ
อ๋อครับซึ่งก็ยังรออยู่
เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าพูดกันตรงนะ
ครับ
สามฝ่าย ฝ่ายค้าน
ครับ
ฝ่ายรัฐบาล
อือฮึ
เรียบร้อยละแก่ทั้งคู่สมมตินะฟังจากนี่
ครับ เมื่อสักครู่ฮะ
อาจจะไปยังไง
ครับ
ฝ่ายสวขยับอะไรบ้างยัง
ยังฮะ
มีมาพูดอยู่ 2-3 คน
ครับ
วันนั้นมาชุมนุมกัน กลุ่ม60เหลือ2 คน ตรงเนี้ย
<laughs> ครับครับ
นะ เพราะนั้นตรงนี้
ครับ
ก็ถามไปอีกว่าแล้วคนเหล่านั้นจะพร้อมเพรียงกันได้ยังไงไปที่ทางไหน
อืม
เขาเชื่อว่าท่านนายกสั่งการได้
ครับ
เขาเชื่อว่าท่านนายกเป็นผู้ตั้ง
อืม
ไม่ฟังคนตั้งได้ไง
อย่างนี้เป็นต้น
ท่านนายกออกปากสักคำไหมว่าสวควรผ่อนผันเรื่องนี้ควรจะ
อ่าฮะ
คล้ายๆยอมเรื่องนี้ให้ประชามติเรื่องแก้รัฐธรรมนูญหรือว่าให้รับหลักการเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ หรือจะดูท่าทีในช่วง2วันนี้ก่อนไหมฮะ19 20จะดูบรรยากาศ
19 20เนี่ย เขาจบ
20ใช่ครับ
20จบทำไมก็จบรอ23มาสิ
อย่างนั้นนะอาจารย์นะฮะ
ถ้า 23ผิดหวังมาเนี่ย
ครับ
ก็มีกำหนดวันต่อย
วันนี้พูดได้หรือยังอาจารย์ว่ามันถึงสถานการณ์สุกงอมหรือยังฮะทางด้านการเมือง
มันยังไม่สุกงอมเพราะว่าข้อเรียกร้องอะไรมันไม่ได้การได้สักข้อเลยคุณ
ยังไม่สุกงอมนะ ยังไม่ได้สุกข้อเลยนะฮะ
เพียงแต่ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณา
ครับครับ
นะ
นั่นหมายถึงว่าการหยิบมาพิจารณาเนี่ยมันก็
มันเป็นความคืบหน้า
คืบหน้า
มันยังไม่ถึงจุดหมาย
แล้วมันก็ระยะเวลาก็ไปเรื่อยๆแล้วอาจารย์
ระยะเวลามันก็ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม
ครับ
เขากล่าวหากันว่านายกเป็นคนยื้อ
ฮะ
ผมว่ามันดูแล้วมันเป็นอย่างที่เขาพูดนะ
เหรอฮะ ครับหรือต้องรอเวลาหาข้อมูลให้รอบด้านหรือเปล่าอาจารย์ให้ครบด้านฟังทุกๆด้านก่อนที่จะมีแนวทางสรุปว่าจะเอายังไงกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเปล่าฮะอย่างนั้น
เพราะ อะไรเนี่ย ท่านเคยอ้างอย่างนั้น
ครับ
คณะกรรมการก็ทำให้แล้วไง
ครับ
ผมไม่เคยเห็นรายงานไหนที่ครบถ้วนหมดทุกทางคุณจะไปทางไหนก็มีทั้งนั้นเพราะใส่ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายสนับสนุนไปหมดนะ
ครับครับ
เห็นไหม
ครับ
ครบแล้วนี่นายกยังไม่ตัดสินเหรอ
ครับ ครับ
รายงานที่
ที่ผ่านมา
ดร.พีรพันธ์
ครับ
เป็นประธานอ่ะ
ครับอาจารย์ห่วงใยกับการเคลื่อนไหวของเด็กๆแล้วก็กลุ่มเยาวชนในด้านไหนบ้างครับใน2วันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแลดูว่ามันเกิดกระแสในโลกโซเชียลค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันฮะมันตื่นเต้นเร้าใจพอสมควรเหมือนกันอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ผมมองเป็นเรื่องปกติอย่างที่ผมพูด
ครับ
เพราะผมเคย
ผ่านเหตุการณ์
อยู่กับนักศึกษาที่เรียกร้องนั้นเรียกร้องนี้มา
ครับ
นะก็เป็นเรื่องธรรมดาตรงนี้
ครับ
แต่ผมก็อยากจะบอกเหมือนกันว่า คนเนี่ยมองกลุ่มคราวนี้ ด้วยความห่วงใยเพราะว่าเป็นเหมือนลูกหลานเป็นเยาวชนเป็นอะไรต่างๆตรงนี้
อืม ครับ
อย่าปล่อยให้การนำไปอยู่ในมือคนอื่นแล้วกัน
นะฮะมีแนวโน้มไหมฮะอาจารย์ว่าจะมีบรรยากาศของ
ก็มีการ บอกไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
อนเนา มันอาจจะต้องเป็นอย่างงู้นนะฮะ
ผมก็เชื่อว่าคนที่เป็นนักการเมืองคนที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาก็มีบทเรียนเหมือนกันว่า
ครับ เป็นอย่างไร
ขืนทำอย่างนั้นน่ะนะคนเขาไม่ค่อยเมตตาเขาหรอก
นะฮะประเทศชาติก็อาจจะเสียหายนะ
อะไรตรงนี้มันผมคิดว่า
ฮะ
นักศึกษาคุมอยู่อะ
ครับ ฮะ
นักศึกษาคุมอยู่นะ
ครับ
เพราะนั้นผมไม่ได้มองว่าคนที่เป็นนักการเมืองที่ไปช่วยนั่นช่วยนี่
อืม
จะมาเป็นผู้นำนะ เขานี่คนนี้เขาเป็นผู้ตามนักศึกษานะ
อืม ครับวันนี้มีประกาศหลายคนหลายท่านเนี่ยนะครับที่บอกว่าจะเข้ามาร่วมชุมนุมเข้ามารับรู้รับฟังปัญหาต่างๆจากเด็กๆเนี่ยอาจารย์มองมิติของการนำพาไปสู่การเป็นแกนนำ มากขึ้นอาจารย์มองไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่ภาระของนักศึกษาอย่างเดียว
ทั้งคนทั้งประเทศนะฮะ
คนทั้งประเทศมีส่วนอยู่ด้วย
โอ้ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเขาจะออกโรงอะไรต่ออะไรเขาจะไปก่ออะไรขึ้นมาเป็นสหพันธ์เป็นภาคีเป็นเครือข่ายเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ต้องขยายโตขึ้นไปเรื่อยๆแนวร่วมอ่ะ
ครับ ฮะ ครับสมมุติว่ามันมีม็อบมากกว่าที่จะเป็น
คือคุณจะห้ามอ่ะ
ครับ
คือต้องยอมรับว่า คุณจะไปห้ามว่าต้องให้กลุ่มนี้กลุ่มเดียวมีสิทธิ์เคลื่อนไหว
ครับ
ไปจดลิขสิทธิ์เหมือนไอ้ไข่เหรอ
<laughs> ครับครับนะฮะ
ใช่ไหมเขาก็มีว่าพอเกิดอย่างนี้ขึ้นมาหลายกลุ่มก็เห็นว่าตรงทางกันเนี่ยอยากได้ก็มาแม้กระทั่งกลุ่มเกษตรกรกลุ่ม
ครับ อืม ครับ เป็นไปได้ไหมอาจารย์ที่กลุ่มนี้มันอาจจะมีการขยายกลุ่มเข้ามาเฮโรสารพามาร่วมสมทบหรือมาแสดง
มาแน่
มาแน่นะฮะอาจารย์
เพียงแต่ว่า
โอ้
จะไม่ได้บทบาทนำ
โอ้ครับครับที่เห็น
มาแน่เพราะว่าคนก็อยากจะรู้ว่าจำนวนมากเท่าไหร่
ครับ ครับ
ในฐานะที่นี่ผมถ้าไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะเรื่องโควิดผมก็ไปนะ
ครับ ไปแสดงไปรับรู้รับฟังไปดูจำนวน
จะดูจำนวนให้มาก ไม่
นะฮะ
ให้จำนวนมันมากไง
อ๋อครับครับนั่นมันถึงว่าณตอนนี้ก็คือว่ายังไม่สุกงอมแต่เพียงแต่ว่าคนที่จะออกมาในพรุ่งนี้เนี่ยไม่ใช่พรุ่งนี้ 19นี้
คือถ้าพรุ่งนี้นี่มันมามากกว่าที่คิดไอ้โทษวันที่19เนี่ยถ้ามามากกว่าที่คิดนะ
ครับ ครับ
เขาก็อาจจะขยับไอ้การเรียกร้องเขาเนี่ย
ครับ
ไปถึง
23
กดดัน23เนี่ยตอนนี้เป้าหมายอยู่ตรงกดดัน
อ๋อครับ ครับครับ
23 ว่า ถ้ามากันล้นมหาวิทยาลัยมาถึงสนามหลวงแล้วเนาะ
อืม ครับ
มีเคลื่อนอะไรไปแล้วเนี่ยนะเคลื่อนถึงตัวนายกอะไรได้เนี่ยสวอาจจะไหวตัวมั้ง
ครับอาจจะมีฮะ
อาจจะเริ่ม
เริ่มตกผลึกบ้างนะครับ
เริ่มนะเพราะว่าคราวที่แล้วมาก็
นะอาจารย์ มองว่าจุดเป้าประสงค์ของผู้ชุมนุมเนี่ยอย่างที่เขาเรียกร้องที่อาจารย์ได้นำเรียนผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ไหมหรือมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการ เจรจาพูดคุย แล้วก็ ดึงเวลากันต่อไปอย่างไรหรือเปล่าอาจารย์
คือมันต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันออกมาเมื่อตอนนั้นเนี่ย
ครับ
คะแนนมันคู่คี่กัน
อ๋อหมายถึงรับและกับไม่รับคือพูดง่ายว่าคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะในมุมที่เห็นด้วยนี่อย่างไรบ้างอาจารย์
พวกเห็นด้วยนะ
ครับ
บางคนเนี่ยอยากเลือกตั้ง
อ๋อครับครับ
คนเห็นด้วยบางคนอยากเห็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
อืม
คนที่เห็นด้วย ไม่อยากเห็นนักการเมืองเข้ามาเป็นผู้บริหารอะไรก็
ครับ
เห็นด้วยไปเยอะ
ครับแล้วกลุ่มไม่เห็นด้วยอาจารย์
ดังนั้น คนไม่เห็นด้วยก็คือเขาต้องการสิทธิพื้นฐานเลย
อ๋อ ครับ
คือการเลือกคนเป็นผู้แทนเขาด้วยตัวเขาเอง
ตัวแทน อ๋อครับก็สะท้อนบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมีความเห็นที่มันคู่คี่มาก
คู่ขี้กัน
นะฮะมัน
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเนี่ยนอกเหนือจากฝ่ายสนับสนุนฝ่ายเรียกร้องให้แก้ไขเนี่ย
ครับ
ก็มีฝ่ายผลักดันไม่ให้แก้
อืมนะทำงานย้อนแย้งกันอยู่
ทำกันอยู่
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าจะพูดกันก็ การชุมนุมเนี่ย
อืม
มันยังไงก็มันไม่ใช่16 ล้านนะ
ครับ
แต่จะมาบอกว่าเอ๊ะแค่นี้เนี่ย
อืม
จะมาถือเป็นตัวแทนประชาชนได้ไงเนี่ย
อืมครับ
มันพูดไม่ได้เพราะคราวที่แล้วที่มันมีการยึดอำนาจกันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ใช้คำว่ามวลมหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มันก็จากจำนวนคนชุมนุมที่ ถึงแสนขึ้นไปเนี่ยนะ
ครับอืม
โหนที่19ถ้าขึ้นถึงล่ะ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะอาจารย์น่าคิดเหมือนกัน
อย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า 50,000 นะ
ครับ
เพราะถ้าต่ำกว่า 50,000 มันเท่ากับลดจากครั้งที่แล้ว
<laughs> นะ
ประเมินกันไว้ถูกไหม
อันนี้เป็นตัวเลขนะฮะ
อันนี้เป็นตัวเลข
ตัวเลข ที่น่าจะมีความเป็นไปได้นะฮะส่วนจะเป็นไปได้หรือเปล่านะในช่วง2วันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ
เป็นการแสดงความคิดเห็นนะแล้วอย่าไป
ครับ
กังวลให้มากนะ
ครับครับ
อย่าไปมองเป็นศัตรูให้มองแบบท่านนายกอ่ะ
อืม ครับ
นี่ลูกหลานทั้งนั้น
อ๋อฮะ
ตรงนี้แต่ท่านนายกว่ามองลูกหลานนี่ ถึงข้างหลังจะมีคน มาสนับสนุนช่วยเหลือนั้นช่วยเหลือนี้ก็อย่ามองว่าศัตรูเป็นผู้สนับสนุน
ฮะให้มองเป็นผู้
ไอ้นี่เป็นการออก
อุปถัมภ์รายการ
ผู้สนับสนุนรายการเพราะว่ามันตรงกับใจเขา
มันมีทั้งอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะอาจารย์
มันตรงกับใจเขา
โอ้ครับครับ
ใช่ไหมเขาช่วยได้อะไรได้เขาก็อยากช่วย
ครับ ครับอาจารย์ฮะสั้นๆนะฮะฝากถึงน้องๆเยาวชนรวมไปทั้งกลุ่มผู้ที่จะมาแสดงความคิดเห็นนะฮะสิ่งที่อาจารย์อยากบอกสิ่งที่อาจารย์ห่วงใยรวมไปถึงรัฐบาลด้วยเชิญครับ
สำหรับผมว่า ผมฝากถึงผู้ชุมนุมนะฮะ ยังไงก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าเลยเถิด
ครับ
พูดอะไรก็ขอให้อยู่ในไอ้สิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องที่
ครับ
คุณก็วิเคราะห์ได้ประชาชนก็ยอมรับข้อไหนบ้างที่เขายอมเขาสนับสนุนท่านเนี่ยตรงนี้นะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในขอบเขตเนี่ย นะฮะในแง่ของคำเรียกร้องอะไรพวกนี้นะ แรงสนับสนุนของคนมากขึ้นก็น่าจะได้รับการเคารพจากคนที่รับผิดชอบบ้านเมืองก็ฟัง
ครับ
มวลมหาประชานักศึกษาบ้างก็แล้วกันครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนนั้นคงจะต้องติดตามนะฮะในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นอย่างที่อาจารย์นำเรียนนะว่าก็ขออยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็นในทิศทางที่เรียกร้องนำพาไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างถูกต้องก็เป็นอีกส่วนหนึ่งและก็หนทางหนึ่งนะครับที่นำพาประเทศไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้รายการ
จำนวน ครับ ครับ
News and Talk ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สุขุม นวลสกุลอย่างมากครับที่กรุณากับทางรายการนะครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับทุกท่านครับเราหมดเวลาแล้วนะฮะกับเรื่องราวของข่าวแล้วก็เรื่องราวของการพูดคุยเราเจอกันในช่วงวันต่อไปผมและอาจารย์สุขุมจากลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องจูนเองค่ะ ถ้าวันไหนดิจิตอลทีวีที่รับสัญญาณผ่านกล่องของพี่ๆ รับสัญญาณไม่ได้ เพียงแค่รอเวลาหลัง 5 โมงเย็นในต่างจังหวัด หรือ 6 โมงเช้าสำหรับกรุงเทพ ปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียง จากนั้นกดปุ่มเมนูบนรีโมทของกล่องดิจิตอลทีวี ถ้าพี่ๆ พบหน้าตาเมนูแบบนี้ ให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ เลือกคำว่า การติดตั้ง จากนั้นเลือกคำว่า ค้นหาอัตโนมัติ และเลือกคำว่า ค้นหา เพียงเท่านี้ดิจิตอลทีวีของพี่ๆ ก็จะเริ่มทำการจูน แป๊บเดียวก็จะกลับมารับสัญญาณได้ครบทุกช่องอีกครั้งค่ะ กลับมาครบ จบที่จูนนะคะ
กลับมาระเบิดความมันอีกครั้งกับการแข่งขันฟุตบอลโกแฮลีกอุดมศึกษาหญิงแห่งประเทศไทย ประจำปี 2563 โกแฮยูลีกหญิง 63 ในวันศุกร์ที่ 18 กันยายนนี้ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาคร เปิดบ้านพบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ชมสดเวลา 15 นาฬิกาทางช่อง NBT 2 HD Facebook Page Live NBT 2 HD ชมกีฬาดีๆ ชม NBT กดช่อง 2